ปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร โดยเฉพาะการเผาตอซังข้าว และวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ในช่วงหลังการเก็บเกี่ยว เป็นสาเหตุหลักของการเกิดวิกฤตฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนอย่างรุนแรง โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ และส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวม การดำเนินการตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองในพื้นที่จังหวัดยโสธร ถือเป็นวาระเร่งด่วนที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันแก้ไข เริ่มที่วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่น ตอซังข้าว และฟางข้าว หากจัดการอย่างถูกวิธี จะไม่กลายเป็นเพียงขยะที่ถูกกำจัดด้วยวิธีการเผา แต่จะเป็นทรัพยากรอันมีค่าที่ช่วยปรับปรุงบำรุงดิน เพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุ และลดต้นทุนการผลิตปุ๋ยเคมีได้เป็นอย่างมาก จากปัญหาดังกล่าวข้างต้น นายนพดลผุดผ่อง เกษตรจังหวัดยโสธร มอบหมายให้สำนักงานเกษตรอำเภอทรายมูล ร่วมกับนางลัดดาพันศรี ประธานกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวอินทรีย์บ้านคำคอนตา และผู้นำชุมชน ตำบลดงมะไฟ ดำเนินการจัดงานรณรงค์สร้างการรับรู้ และจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน เพื่อขับเคลื่อนนโยบายหยุดเผา กิจกรรม ยโสโก้อีหลี เลิกเผา ปั่นดี กลบเนียน ได้ปุ๋ย ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนางรจนาเตียวพานิชกิจ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทน เกษตรอำเภอทรายมูล พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอทรายมูล ร่วมขับเคลื่อนการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร และพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ หรือสวนป่าดงมะไฟ เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรในพื้นที่ หยุดเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่นฟางข้าว ตอซังข้าว เศษพืชไร่ และอื่นๆ การจัดงานในครั้งนี้ประกอบด้วยกิจกรรมการลงนามบันทึกข้อตกลงการหยุดเผาทุกกรณี การจัดแสดงนิทรรศการส่งเสริมการหยุดเผา การปลูกพืชหลังนา สาธิตนำร่องการไถกลบตอซังข้าว ตลอดจนสาธิตการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการเกษตร เช่น ใช้โดรนเพื่อการเกษตรพ่นน้ำหมักในการย่อยสลายฟางข้าวและตอซังข้าว การมอบเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวและสารชีวพันธุ์ให้แก่เกษตรกรและผู้นำชุมชน เพื่อส่งเสริมกิจกรรมการปลูกพืชหลังนาเพื่อสร้างรายได้ ส่งเสริมการทำเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมทั้งลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืช การปรับปรุงบำรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้แก่ดิน เพื่อให้เป็นแนวทางและกระตุ้นให้เกิดการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน โดยมีนายประเวศแสนทวีสุข นายอำเภอทรายมูลเป็นประธานในพิธี และมีหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ร่วมเป็นเกียรติ ตลอดจนมีเกษตรกรในชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ราย ณ แปลงใหญ่ข้าวอินทรีย์บ้านคำคอนตา หมู่ที่ เก้า ตำบลดงมะไฟ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร
หยุดเผา